สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่BOON NEWS ประจำวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมBOON NEWS ได้ทาง Facebook BOONnews YouTube ข่าวบุญ News ค่ะ นอกจากนี้รับชมทบทวนได้ใน Zoom 072.com และออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ เช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า สิ่งที่ต้องสั่งสมคือบุญกุศล บุญเป็นสิ่งที่เราจะต้องสั่งสมเอาไว้ให้มากๆ ถ้าบุญบารมีมาก อุปสรรคก็มีน้อย ถ้าบุญบารมีน้อย อุปสรรคของชีวิตก็มาก เราจะสร้างบารมีได้สะดวกสบาย ก็จะต้องอาศัยเสบียง อาศัยสมบัติ มหาสมบัติ ยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งอำนวยความสะดวกในการสร้างบารมีให้ครบถ้วนบริบูรณ์ 30 ทัศ ซึ่งทรัพย์เหล่านั้นจะได้มานั้นต้องได้จากการสร้างมหาทานบารมี การสร้างมหาทานบารมีจะมีได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถเอาชนะความตระหนี่ในใจ ความหวงแหนเสียดายทรัพย์ แล้วทำถูกหลักวิชาตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบุญอยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรานะคะ หมั่นทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนากันค่ะ ช่วงนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีจุดประทีปโคมลานถวายเป็นพุทธบูชา ณ ลานธรรม ปทุมรัฐธรรมเจดีย์พุทธอุทยานนานาชาติ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะท่านสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีจุดประทีปโคมลาน ถวายเป็นพุทธบูชา ณ ลานธรรมปทุมรัฐธรรมเจดีย์พุทธอุทยานนานาชาติ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย และได้รับความเมตตาจากพระครูอารักษ์ ญาณรักโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ โดยภายในงานท่านสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจาใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา โดยมีคุณพรสันกำลังเอก
เพื่อ
และดร.อนงวรรณเทพสุทิน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้จุดประทีปส่งมอบให้แก่อุบาสก
แก่
เพื่อส่งต่อให้ประธานบุญพิธีและคณะ พร้อมกันนี้ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีและคณะ ได้เป็นประธานจุดโคมเอกพิเศษสุด ก่อนที่คณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชน จะได้ร่วมกันจุดประทีปโคมลานทั่วลานธรรม สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ได้จัดเป็นประจำเพื่อสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ
ท่าน ได้พร้อมใจกันจุดประทีปโบราณในโอกาส
รักษาประเพณีท้องถิ่น และสร้างพุทธสถานให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมสำหรับจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกันของชาวพุทธทั่วโลก นอกจากนี้พุทธอุทยานนานาชาติ
จึงพร้อมด้วยบารมี10 ทัศ
ยังมีพระบรมสารีริก
ครบถ้วนทุกประการ
ครบถ้วน
ธาตุ
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประดิษฐานบนยอดปทุมรัฐธรรมเจดีย์
ขอให้ข้าพเจ้าสะดวกสบาย
ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมรูปดอกบัว
มีสุขภาพแข็งแรง
มีสุขภาพแข็งผู้มีพระคุณ
ไว้เป็นที่สักการะบูชาของชาวพุทธด้วยค่ะ
อีกทั้งสรรพสัตว์ทั้งปวง
อีกทั้งสรรพสัตว์
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับบุญในการสืบสานอารยประเพณีอันดีงามของชาวพุทธในวันออกพรรษาค่ะ ต่อมาค่ะมาติดตามกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนบุรีนะคะ ก็ได้เข้าร่วมโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ประจำปีพุทธศักราช 2566 ค่ะณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี และได้เข้าร่วมโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ประจำปีพุทธศักราช 2566 เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีท่านเจ้าภาพผู้มีบุญและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย น้อมบูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ได้ร่วมอัญเชิญผ้ากฐินด้วยความปลาบปลื้มปีติในบุญ โดยมีพระธีรวัฒน์สุรธีโร ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนบุรีเป็นประธานสงฆ์ และในการจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีของศูนย์ในปีนี้เพื่อสร้างทุกสิ่ง ในส่วนของประธานกฐินอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีได้แก่กัลยาณมิตรเยาว์ใสมงคล ส่วนผู้แทนศิษยานุศิษย์คือกัลยาณมิตรลัคนาดำเกิงตระกูล โดยก่อนที่จะประกอบพิธีทอดกฐิน ผู้มีบุญได้รวมใจกันปฏิบัติธรรม กลั่นกายใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ตามเสียงฝ่ายนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่กัลยาณมิตรณวิยาอิสรางกูล ณอยุธยาจะได้นำกล่าวอัญเชิญเทวดา ส่วนประธานกฐินคือกัลยาณมิตรยาวใสมงคล ได้นำกล่าวคำถวายกฐินเป็นภาษาไทย ด้านกัลยาณมิตรลัคนาดำเกิงตระกูล ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ได้นำกล่าวถวายกฐินเป็นภาษาบาลี พร้อมทั้งน้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธา ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์จะได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกผ้ากฐิน จากนั้นคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรปรัชญาศรีเมือง และกัลยาณมิตรราณีสุรวิทยาภรณ์ พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรเป็นสังฆทาน ผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรกาญจนาอินไซและกัลยาณมิตรชะอ้อนสนอเมือง พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสมรสงบจิต และกัลยาณมิตรอุทัยคูตระกูล พิธีกล่าวคำถวายค่าน้ำค่าไฟ ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรวิไลพรขำจิต และกัลยาณมิตรอรสาประยูรหงษ์ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ผู้แทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรไมเคิล กัลยาณมิตรสลักจิตราเทล ส่วนพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ ผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรณวิยา อิสรางกูล ณ อยุธยา พร้อมกันนี้ท่านประธานกฐิน ได้น้อมถวายไทยธรรมและปัจจัยกฐิน ตามด้วยคณะประธานรอง ได้น้อมถวายพานผ้าไตร และไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้เจ้าภาพผู้มีบุญและสาธุชน ได้น้อมถวายผ้าไตรและบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ ซึ่งงานบุญทอดกฐินสามัคคี เป็นมหากาลทานและมหากุศล ซึ่งเกิดขึ้นจากการรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของยอดกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้ตั้งใจกันสนับสนุนเผยแผ่และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้กว้างไปสู่ใจมหาชน ทั้งยังสร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับทุกคนเป็นอย่างมากที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ
อยากเป็นประธานกฐินนี่ปีที่4แล้วค่ะ ที่เป็นนี่เป็นครั้งที่4นะคะ แต่ที่ได้มาที่ศูนย์นี้เพราะทุกครั้งที่ไปก็จะไปวัดชนบทค่ะแต่ว่าเอาจากคำจากหลวงพ่อบอกว่าที่ไหนก็ได้นะ เราทำบุญนะ ก็ไปดูตามวัดที่ไม่มี เพราะว่าวัดเราก็ มีเจ้าภาพเยอะอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้มีความตั้งใจว่าอยากจะมาทอด ที่ศูนย์นี้ เพราะว่าพระอาจารย์ท่านบอกว่า ของหลวงพี่นะยังไม่มีกฐินนะ โยมจองได้ไหม ก็มีเพื่อนกัลยาณมิตรด้วยกันบอก สนับสนุนยุส่งเลย บอกอย่างนี้ บอกเอาเลยเอาเลย พอเราไม่ได้กี่วันนะ ท่านก็ส่งข่าวมาบอกว่า โยมป้า ว่ายังไงเนี่ยปีนี้ที่ศูนย์เราได้กฐินนะกฐินหลวงพ่อก็ดีใจมากแล้วก็ปิติมากแล้วก็พาลูกสาวลูกเขยให้ฝึกให้ได้เข้าวัดให้ได้เข้าเขาจะได้ ชอบเหมือนกับเราเพราะว่าโยมเข้ามานานแล้วอยู่ที่วัด นะไปเป็นอาสาสมัครหรือทำอะไรเนี่ยจนตอนนี้อายุ70กว่าแล้ว ลูกได้รับคำสอนจากหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ ทำให้ลูกเป็นคนดีขึ้นสมัยก่อนก็ดีไม่ จะว่าดีก็ยังดีไม่ 100% แต่ทุกวันนี้กล้ารับประกันว่าลูกพร้อมค่ะพร้อมเดินตามหลวงพ่อ
เพราะว่าวันนี้ปิติมากเลยที่มาเป็นตัวแทน 5,000 วัดที่ของหลวงพ่อเรา แล้วก็มีส่วนในบุญที่หลวงพ่อท่าน มีจัดให้เนี่ยเป็นปิติมากเลย มีความสุขมาก ตั้งแต่ปีที่แล้วจนปีนี้ ก็ใจคิดว่าหลวงพ่อเรา ต้องมีลำดิขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นที่เป้าหมายที่ว่าเรายังไงต้องเป็นประธานกฐินร่วมกับหลวงพ่อให้ได้ ก็เลยได้รู้สึกดีใจมากเลย ปีนี้ได้ทำบุญหลายที่แล้วก็ รู้สึกว่า มีความสุขมากๆ เพราะหลวงพ่อเราลำดิขึ้นมาเนี่ยนะได้ช่วยเยอะเลย แล้วทำให้วัดที่ไม่สามารถที่จะว่าบูรณะอะไรได้เนี่ย ก็ได้ทำ คือวัดพระธรรมกายของเราช่วยไปทุกที่ ไม่จำกัดว่าที่ตรงไหน เพราะหลวงพ่อมีเจตนาเพื่อจะว่าให้พระพุทธศาสนาของเราให้กระจายไป ให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยจะได้สืบทอดกัน ซึ่งเป็นอันนี้อานิสงส์เนี่ยบุญนี่ใหญ่มาก และจะทำให้เราเนี่ยจำไปตลอดเลย และจะปลื้มในบุญของเรา กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเรา และหลวงพ่อท่านให้ปัญญาแก่เรา ให้เรารู้สึกใจเราเปิดกว้าง และทำบุญโดยไม่ตนี อันนี้คือสำคัญ เพราะว่าคนเราเกิดมาแล้วไปเนี่ยนะไม่มีอะไร มีแต่บุญกับบาป ที่คุณยายท่านสอนเสมอ ก็เลยจำคำของหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเรา ก็คือรักท่านมากที่สุด ก็ขอให้หลวงพ่อเรา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ลูกๆทุกคนก็ยังรอหลวงพ่อและกราบหลวงพ่อเสมอ รักหลวงพ่อเสมอค่ะ
วันนี้เป็นวันทอดกฐินของที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนบุรีนะคะ ก็มาร่วมพิธีรู้สึกปลื้มใจนะคะ เพราะว่ากฐินเนี่ยเป็นกาลทาน 1 ปีมีครั้งเดียวนะคะและเป็นช่วงเวลาจำกัดมี 30 วันใช่ไหมคะหลังจากที่ออกพรรษาแล้วนะคะ เราก็ต้องรีบทำบุญในตรงนี้แล้วก็เป็นบุญใหญ่นะคะ ซึ่งก็ ตัวเราต้องพร้อมปัจจัยพร้อมแล้วก็ วัดวาอารามก็มีพระภิกษุสามเณรพร้อมนะคะให้เราร่วมงานบุญในครั้งนี้ก็ปลื้มใจค่ะบุญใหญ่นะคะยังมีเวลาอีก หลายวันนะคะเพราะเพิ่งออกพรรษามาก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมบุญกฐินกันนะคะมีความสุขนะคะปลื้มใจแล้วก็เห็น พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะมาร่วมก็แสดงถึงความเลื่อมใสนะคะทุกคนอยากได้บุญนะคะวันนี้ก็ทุกคนก็ได้บุญกลับบ้านไปนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะคุณผู้ชมคะเรายังอยู่กับบรรยากาศงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัดโดยในวันนี้นะคะเราก็มีภาพบรรยากาศงานบุญณวัดบัวหุ่งจังหวัดศรีสะเกษและที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเลิงแก้วมงคลธรรมจังหวัดยโสธรเราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมกันน้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัดบูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโยณวัดบัวหุ่งจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญในพิธีทอดกฐินสามัคคี โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปทุมธีรธรรมเจ้าอาวาสวัดบัวหุ่งเป็นประธานสงฆ์ในการนี้ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินพร้อมทั้งน้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งบรรยากาศงานบุญเต็มไปด้วยความเบิกบานใจ เห็นได้จากภาพของคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติซึ่งแสดงให้เห็นถึงการร่วมแรงร่วมใจกันสร้างบุญที่เรียกว่าเป็นกฐินสามัคคีรวมใจของชาวพุทธค่ะ และเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเลิงแก้วมงคลธรรมจังหวัดยโสธรผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัดโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งได้ร่วมกันตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ที่ได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญในครั้งนี้จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกฐินโดยมีกัลยาณมิตรอำนวยชัยเสนาและกัลยาณมิตรอัญชันยศถาสุโรดม นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่พระประคอง อุทโย ด็อกเตอร์ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเลิงแก้วมงคลธรรมท่านประธานสงฆ์ด้วยจิตที่เลื่อมใส เพราะงานบุญทอดกฐินสามัคคีถือเป็นมหากาลทาน และมหากุศลในครั้งนี้เกิดขึ้นจากการรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของยอดกัลยาณมิตรทุกท่านที่ต้องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมากที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกฐินเป็นมหากาลทานนะคะปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมกันทอดกฐินสามัคคีทั่วไทยกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ BOON NEWS มีภาพบรรยากาศการทำหน้าที่ชวนบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ของคณะกัลยาณมิตรจังหวัดกระบี่และจังหวัดระยองค่ะ ซึ่งทั้งสองจังหวัดนะคะก็ได้ลงพื้นที่ทำหน้าที่กันตั้งแต่เช้าจดค่ำเลยและได้เคาะประตูถึงหน้าบ้านเพื่อนำข่าวบุญนี้ไปประชาสัมพันธ์ให้ชายแมนๆนะคะแล้วก็ทุกท่านได้ทราบร่วมกันเราไปรับชมและอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ คณะกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชจังหวัดกระบี่ได้ลงพื้นที่เพื่อทำหน้าที่กัลยาณมิตรนำข่าวบุญโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ไปแจ้งให้ผู้มีบุญได้รับทราบค่ะโดยได้ลงพื้นที่ตามหมู่บ้านร้านค้ารวมถึงตลาดต่างๆเพื่อเชิญชวนชายแมนๆเข้าร่วมโครงการเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้บวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยผู้นำบุญชวนบวชทุกท่านนะคะก็ได้ทำหน้าที่อย่างแข็งขันได้ประชาสัมพันธ์โครงการเป็นข้อมูลให้ชายแมนๆได้ใช้ในการตัดสินใจบวชค่ะ โดยการทำหน้าที่ครั้งนี้นะคะก็สำเร็จมีชายแมนๆนะคะหลายท่านตัดสินใจกรอกใบสมัครท่ามกลางการอนุโมทนาบุญของญาติพี่น้องและผู้นำบุญชวนบวชค่ะ สำหรับบรรยากาศการทำหน้าที่ของกัลยาณมิตรจังหวัดระยองนะคะก็ได้ลงพื้นที่ชวนชายแมนๆบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ถึงหน้าประตูบ้านเช่นเดียวกันนะคะโดยได้รับความสนใจจากชายแมนๆมาสมัครบวชหลายท่านซึ่งการทำหน้าที่ของคณะกัลยาณมิตรจังหวัดระยองได้ลงพื้นที่กันทุกวันอย่างเต็มที่เต็มกำลังถึงตัวถึงใจเพื่อให้ได้เป้าหมายเป็นหลักค่ะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่คณะกัลยาณมิตรได้ลงทำหน้าที่อย่างทุ่มเทเสียสละเวลาโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทุ่มกันสุดกำลังเพื่อให้พระพุทธศาสนาสืบทอดให้ยาวนานที่สุด นอกจากนี้ทีมงานยังได้กล่าวถึงเคล็ดลับก่อนลงพื้นที่ในการทำหน้าที่ชวนชายแมนๆมาบวชว่าต้องนั่งสมาธิก่อนลงทำหน้าที่และที่สำคัญความสมัครสมานสามัคคีในทีมต้องพร้อมเพรียงกันด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะทั้งที่จังหวัดกระบี่และจังหวัดระยองค่ะ เช้านี้นะคะเรามารับชมนะข่าวสารงานบุญในต่างประเทศกันบ้างค่ะซึ่งผู้มีบุญก็นำภาพดีๆมาให้เราได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกนะคะมาเริ่มต้นกันที่วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่นได้จัดงานบุญในวันออกพรรษาค่ะ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าเริ่มด้วยพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรวิชุดามัตสึโมโตะกัลยาณมิตรวรรณาพันมากและกัลยาณมิตรเกสรอากิบะเป็นผู้นำกล่าวคำถวายก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ณหอฉันคุณยายอาจารย์ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมค่ะ ภาคบ่ายเป็นพิธีจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยและกล่าวคำอธิษฐานจิตตามเสียงของท่านประธานสงฆ์จากนั้นเป็นพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วโดยมีกัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะเป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์ส่วนคณะเจ้าภาพและสาธุชนได้ทอดผ้าบังสุกุล พร้อมทั้งถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ที่วัดพระธรรมกายดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีตักบาตรเทโวโรหณะเนื่องในวันออกพรรษาค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบทรัตนสูตรและสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโยก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรสว่างจิตกัลยาณมิตรเอ็ดเวิร์ดกัลยาณมิตรเจนจิตแม็กไกวและกัลยาณมิตรสุวรรณาตรีสุผลเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี จากนั้นได้ร่วมพิธีตักบาตรเทโวโรหณะข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เนื่องในวันออกพรรษาด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ มากันที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ จัดงานบุญเนื่องในวันออกพรรษาเช่นเดียวกันค่ะ ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร จันทลม พรหมมาลา กัลยาณมิตรทองแผ่นศรีกุลบุตร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนคณะประธานและสาธุชน ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ในการนี้พระอาจารย์วสุภูรินาโคได้ให้ความรู้ในพระพุทธศาสนาเรื่องธรรมที่เป็นเครื่องกั้นจิตไม่ให้เข้าถึงธรรม หรือนิวรณ์ห้าแก่ชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ซึ่งทุกท่านต่างประทับใจได้ข้อคิดกำลังใจในการใช้ชีวิตและการฝึกสมาธิเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนในภาคบ่ายนะคะ พระครูภาวนาสุทธิวิเทศ ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชนบูชา พระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย ทั้งยังได้บรรยายธรรมเรื่องสาราณียธรรม ธรรมที่ทำให้เกิดความสามัคคีและทำให้ระลึกถึงกันค่ะ มาต่อกันนะคะที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาจัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นในกิจกรรม Sunday Morning Meditation Session ค่ะ แผนกเผยแผ่ธรรมะชาวท้องถิ่น Peace Point Meditation ของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นอเมริกันภาคภาษาอังกฤษในชื่อกิจกรรม Sunday Morning Meditation Session โดยได้รับความเมตตาจากพระนิโคลัส ฐานิสโร นำนั่งสมาธิและบรรยายธรรม ซึ่งพระอาจารย์ได้แนะนำและทบทวนหลักการทำสมาธิก่อนที่จะได้นำนั่งสมาธิ จากนั้นพระอาจารย์ได้บรรยายธรรมและข้อคิดฝึกฝนจิตใจในพระพุทธศาสนา เรื่องลักษณะของกัลยาณมิตรหรือเพื่อนที่ดีก่อนที่จะได้เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้ซักถามข้อสงสัยและแบ่งปันประสบการณ์การฝึกสมาธิของตนเอง โดยครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นเข้าร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน 14 ท่านค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงจากทั่วประเทศมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ ที่ไหนจะติดอันดับกันบ้างไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับ 1 นครหลวง 10 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 5 อันดับ 4 นครหลวง 6 อันดับ 5 นครหลวง 17 อันดับ 6 นครหลวง 9 อันดับ 7 นครหลวง 16 อันดับ 8 นครหลวง 12 อันดับ 9 นครหลวง 11 และอันดับ 10 นครหลวง 7 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับ 1 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 2 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ 3 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับ 4 จังหวัดปทุมธานี อันดับ 5 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 6 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 7 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันดับ 8 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 9 จังหวัดนครราชสีมา และอันดับ 10 จังหวัดน่านค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่เราได้สวดร่วมกันมานะคะ จนถึงทุกวันนี้เพื่อที่จะให้ประเทศชาติและก็สังคมของเราสงบร่มเย็นค่ะ ช่วงนี้นะคะเรามีข่าวบุญมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบแล้วก็ร่วมบุญกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เนื่องในวันลอยกระทง ตรงกับวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ด้วยยอดสวด 5,899,999,999 จบค่ะ สวดแล้วอย่าลืมส่งยอดกันได้นะคะที่ www.forbrighterworld.com ค่ะ และขอเชิญร่วมงานบุญพิธีทอดกฐินธรรมชัย และพิธีบูชาข้าวพระ ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นะคะ โดยในภาคเช้าเป็นพิธีตักบาตร ส่วนภาคสายเป็นพิธีบูชาข้าวพระ และในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดกฐินธรรมชัยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ติดตามข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกายและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกได้ทาง LINE OA บัญชีทางการของวัดพระธรรมกายที่ @ดัมมคายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาทางแอปพลิเคชัน LINE โดยพิมพ์คำว่าวัดพระธรรมกายหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้ในขณะนี้ค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารงานบุญทั้งหมดนะคะ ที่ BOON NEWS นำมาฝากคุณผู้ชม ให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เรามาปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ณนิกตยาทนังหะเร ไม่พึงแสวงหาทรัพย์ด้วยการคดโกงค่ะ ช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ